กับคำกล่าวที่บอกว่าถนนลอยฟ้าแห่งอำเภอแม่จริม คำนี้คงไม่เกินจริง สายหมอกสีขาวล่องลอยอยู่ทุกทิศทุกทาง กับการเดินทางในวันที่สามทำให้ผมมาอยู่ที่จังหวัดน่าน เช้านี้กับสายหมอกที่สวยงามจริงๆครับ เป็นอีกอำเภอหนึ่งของน่านที่ผมเพิ่งเคยมานะครับ แม่จริม ก็ขับออกมาจากอุทยานขึ้นเขามาสิบกิโลนะครับ เพราะว่าแม่จริมเนี่ยจะอยู่ริมน้ำว้านะครับ ก็จะเป็นที่ราบลุ่ม เราก็ต้องขับขึ้นเขามา แต่คุ้มค่ามากครับ ผมจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนนที่แทบจะไม่มีรถสัญจรเลย